ดีค่ะทุกคนวันนี้ทำมอคค่ากันนะคะ
อยากทำอะไรเนี่ย ให้ทำไปเลย ไม่ต้องไปกลัว
ลูกค้ากินมอคค่าค่ะ
คำพูดของคนอื่นที่เขาจะดูถูกดูแคลนเราช่างมัน
ลูกค้าค่ะสวัสดีค่ะค่ะป้าฟองนะคะเจ๊ฟองค่ะเจ๊ฟอง
เถอะไม่ต้องไปสนใจหรอกจริงๆผมเองเนี่ยผมทำเนี่ยผมไม่สนใจผมไม่แคร์นะใครจะแซะใครจะว่าอะไร
เรามาทำมอคค่ากันค่ะ ป้าฟองจะเอาหวานน้อยก็หวานปกติ
ไม่เกี่ยวผมไม่ได้ขอตังค์คนกินนี่ผมทำงานของผมนี่ถูกต้องปะมันก็ต้องมีคนชอบแล้วคนไม่ชอบเป็นเรื่องปกติถูกต้องไหมเคยได้ยินไหมพระเยซูเคยถูกนินทาก็ถูกใครใครก็ถูกนินทาเป็นเรื่องปกติมีคนชอบเราก็ต้องไม่มีคนชอบเราเชื่อป่ะคนทั้งโลกเนี่ย
ปกติเนาะ
7,000 ล้าน 8,000 ล้านคนเนี่ยไม่มีใครไม่เคยโดนนินทามันจะมีเหรอคนที่แบบโอ้ไม่มีคนเกลียดเลยไม่มีหรอกครับแล้วคุณคิดว่าคุณเป็นใครที่ทำให้คุณนั้นวิเศษหรือว่าเฮ้ยห้ามมีคนเกลียดฉันนะไม่ใช่ดังนั้นเนี่ยเราแค่ยอมรับข้อตรงนี้เป็นเรื่องปกติเราก็ไม่ต้องไปแคร์เขาดิครับไปคิดอะไรเยอะแยะมันก็แค่ผ่านมาแล้วมันก็ผ่านไปเรามีจุดมุ่งหมายอยู่แล้วนะเรามีจุดมุ่งหมายเราก็ทำตามความฝันเราก็ทำหน้าที่ของเราไปเรา happy กับชีวิตเรามีความสุขกับชีวิต
พอกันเนาะไอ้ตัวจะได้พูดแล้ว เดี๋ยวอันคนทางคนจะได้ทำงานที่นู่นเนาะ อันนี้กินมีแต่เนาะมันจะหน้าบ้านไผ่หน้าบ้านมันแหละ
เรามีความสุขกับคนในครอบครัวเรามีความสุขกับเพื่อนแค่นั้นอ่ะกินอิ่มกินข้าวอิ่มเช้ากลางวันเย็นนอนหลับ เล่นโทรศัพท์บ้างดู Netflix บ้างทำงานบ้างอะไรบ้าง ความสุข ก็มีถูกต้องไหมผมยังไม่รู้เลยว่าไอ้คนที่นินทาหรือไอ้คนที่แซะผมมันมีชีวิตมีความสุขเท่าผมหรือเปล่าหรือว่ามันมีหน้าที่การงานไงพอดีผมไม่ได้ค่อยได้สนใจแต่ตัวเราเองก็พอ
นี่ค่ะมอคค่าแสนอร่อยได้แล้วค่ะคุณฟองเดี๋ยวใส่ถุงให้นะคะ